สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel นะคะ พี่ก็อยู่ในเกม Roblox ค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Livetopia นะคะ วันนี้พี่จะมารีวิวบ้านสุดแปลกในเมืองโทเปียนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวบ้านทรงมะเขือเทศนะคะ ดูค่ะ เฮ้ย เป็นบ้านที่แปลกหลังหนึ่งเลยนะ มีส้อมด้วย ส้อมยักษ์อันเบ้อเร่อเลย โอเค เราไปเข้าบ้านกันเลยดีกว่า อุ้ย อุ้ย หน้าบ้านก็จะมีโซนนั่งนะคะ เหมือนคาเฟ่มากกว่า ใช่ไหมอุ้ย ตรงนี้เราสามารถใช้ได้หรอ แล้วทำไงต่อล่ะ เราแค่ถืออย่างเดียวหรอ อุ้ย ตรงนี้มีชิงช้าด้วย โอ้ย น่ารัก โอเคค่ะ กระโดดลงเลย เราไม่เอา เราไม่เอาพั่วแล้ว เข้าบ้านดีกว่า โอเพน เฮ้ย นี่มันคาเฟ่ชัดๆเลย เข้ามาแล้ว นี่มันไม่ใช่บ้าน นี่มันคือคาเฟ่นะคะ เนี่ย เหมือนเราเข้ามาเราก็เจอแบบว่าเคาน์เตอร์ ร้านอาหารนั่งกิน อ้าว ไม่ใช่บ้านหรอ ให้ตายเหอะ นึกว่าบ้าน ไหนข้างล่างมีอะไรให้เล่นมั่ง ตรงนี้ทำอะไรอ่ะ เป็นรูปส้มอ่ะ โอ้ มีเป็นโนให้เล่นนะคะ หยิบหนังสือได้อะไรได้ แล้วก็ตรงนี้นะ อุ้ย เราไม่นั่งนะ อุ้ย หยิบ หยิบของกินได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ เฮ้ย เราสามารถทำป๊อปคอร์นได้ เดี๋ยวลองทำป๊อปคอร์นก่อน ชุบ ตอนนี้เราได้ป๊อปคอร์นมาแล้วนะคะ ไหนลองกินสิ โอ้ กิน กินทั้งอันแบบนี้เลยเหรอ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดนั่งนะ ไป เราไปขึ้นชั้นสองกันดีกว่า ชั้นสองนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกาย โอ้ย มีที่นอนด้วย แล้วตรงห้องนี้ล่ะ โอ้ อะไรเนี่ย หมดแล้วเหรอ แล้วเราลองไปดูห้องนู้นสิ ห้องนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือนะ ขอล้างมือหน่อยแล้วกัน โอ้ย ป๊อปคอร์นเราเกลื่อนไปหมดเลย นี่ล้างมือ ล้างมือเสร็จแล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นห้องน้ำแน่เลย ใช่แล้ว ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำ ขออาบน้ำหน่อยสิ เฮ้ย อาบน้ำ แล้วก็มาตรงนี้นะ ตรงนี้คืออะไร อุ้ย มีที่นอนเด็กด้วย หมดแล้วเหรอ มีแค่สองชั้น อุ้ย ห้องนี้ห้องอะไร เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นทางเข้าเราเอง หมดแล้วจริงๆเหรอ คือแบบภายนอกใหญ่มากเลยนะ ภายในมีแค่นี้เองเหรอ โอ้ย เสียงเด็กเว้นที่ไหนหน้าบ้านเราอะ ไหนทางออกแล้วล่ะ ทางออกตรงนี้ หมดแล้วเหรอ โอ้โห ภายนอกสวยมาก ภายในไม่มา ไหนล่ะเด็กแว้น เด็กแว้นอยู่ไหน หายไปแล้ว งั้นเราไปดูหลังที่สองดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ แทนอันนี้ก็คือบ้านหลังที่สองนะคะ เป็นรูปทรงเค้ก แปลกไปอีกแล้ว ก็จะมีไอ้ตรงนี้ภายนอกก็เป็นแบบเค้กเลยนะคะ มีของตกแต่งภายนอกแบบนี้เลย สวยมาก มีที่ เจาะใครเตะใครนั่นน่ะ นี่ใคร นี่ใครอ่ะ โอเคค่ะ ก็จะมีจุดนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นยังไงอ่ะ คือแบบสี่วันเวลมากเลย เข้าไป เข้าสิ ฉันจะเข้าบ้าน เข้ามานะคะ เราก็เจอเป็นห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้ก็มีมุมนั่งนะคะ แล้วก็มี อืม เหมือนห้องรับประทานอาหารนะคะ Happy Birthday เราทำ อ้าว Happy Birthday เหรอ ทำไมเรากดทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามารีวิวเนอะ เราไม่ได้มาเล่น ตรงนี้คือห้องอะไรเอ่ย โอ้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เห็นไหม ห้องน้ำ แล้วตรงนี้ล่ะ ทำไมบ้านเรามืดๆแท้ล่ะ โอเค ตรงนี้เป็นชั้น โอ้โห มีตั้งสี่ชั้นแน่ อ่ะ เราไปชั้นที่สองเลยดีกว่า ชั้นที่สองเข้ามาก็จะเป็นห้องนอนเลยนะคะ ห้องนอนก็ออกแนวสีส้มๆแบบนี้เลย เราไปชั้นที่สามดีกว่า ชั้นที่สามกดสิจ๊ะ ซูมเข้าไป กด โอเค ตอนนี้เราถึงชั้นที่สามแล้วนะคะ ชั้นที่สามก็แบบเป็นห้องแนวหวานๆ ผู้หญิงนิดหนึ่ง แล้วชั้นที่สี่ของเราล่ะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย ชึบ โอ้ ชั้นที่สี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อุ้ย มีห้องแยกมาด้วย ห้องน่ารักมากแล้วตรงนี้อ่ะ เป็นห้องน้ำนะคะ เล็กๆกระทัดรัดน่ารักค่ะ แล้วไปดูอีกช่องหนึ่งสิ ช่องนี้ล่ะ อุ้ย ตรงนี้เป็นห้องนอน เฮ้ย พี่ชอบนี่มากเลย พี่อยากได้ พี่อยากได้ ไม่มีหรอ โอเค เอ้ย เราทำไม อ๋อ เราลืมกดปุ่ม แป๊บหนึ่ง พี่ลืมเปิดปุ่ม โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ อุ้ย ห้องอาบน้ำใหญ่มากเลย ห้องนี้ ก็น่าจะหมดแล้วนะ มันมีแค่สี่ชั้นนะ เราไปชมบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ทรงแปลกๆอีกแล้วค่ะ เป็นเห็ดนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ ตรงนู้นก็มีนะ แต่เลือกที่จะเข้าทางนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย เหมือนทะลุมาทางนี้ อุ้ย ตกแต่งได้น่ารักมากเลย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ข้างนอกนะ ข้างนอก โห กระจกใสมาก แทบไม่รู้เลยข้างในข้างนอก ก็ตรงนี้นะคะ ขึ้นมา โอ้ ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนนะ น่ารักมาก แล้วตรงนี้ล่ะ ฟึ่ม อุ้ย สวยอีกแล้ว ไม่ธรรมดาเลยอะเนี่ย อ่ะ น้องโปรดเล่นเป็นโนดิ เออ ไม่ธรรมดาปะล่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นดีกว่า นี่ นี่ เห็นตรงนี้นะ มีทางอยู่นะ ตรงนี้ ตรงนี้ ขอขึ้นไปหน่อยเดี๋ยว ขอขึ้นไปหน่อย คืออะไร <laughs> ก็คือชั้นสองนี่ โอ้ย แต่ตรงนี้มีจุดนั่งพักผ่อนนะคะ โอ้ย วาดรูปได้ด้วย โอ้ ประมาณนี้เลย เฮ้ย น่ารักมากเลย ก็จบไปแล้วนะคะ กับบ้านเห็ดค่ะ เราก็มาอยู่ที่บ้านหลังที่สี่แล้วค่ะ เป็นบ้าน เป็นบ้านลอยฟ้านะคะ เป็นบ้านลูกโป่งอ่ะ มันจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะ อัพไหม คุณลุงอัพอ่ะ ใช่ป่ะ จำไม่ได้อ่ะ นี่เราขึ้นมาก็แบบบ้านเราลอยอยู่นะคะ ขึ้นมาปุ๊บ เข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขกห้องครัวนะคะ อ่ะ เราทัวร์ชั้นแรกให้หมดก่อน อ่า ตรงนี้ห้องรับแขกในใน แล้วก็ตรงนี้ก็หมดนะ ตรงนี้ อ่ะ แล้วห้องนี้ห้องอะไร ห้องน้ำเปล่าเอ่ย ใช่ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ โอ้ย มีเครื่องซักผ้าด้วย ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ ต่อไปเราไปดูชั้นสองกันดีกว่า ชั้นสองเป็นอะไรเอ่ย อุ้ย สวยอยู่นะ ว่าไม่ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคอมนะคะ อุ้ย มีเตียงด้านบนด้วย ขึ้นอย่างนี้ต้องขึ้นแล้ว เห็นไหม กดนอนได้นะ พี่แต่งตัวอะไรเนี่ย มีกางเกงแลบออกมาด้วย โอเคค่ะ ก็ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย ห้องน้ำไหม ไม่ใช่ อ๋อ ห้องนอนลูก ลูกสาวกับลูกชายนะคะ ชึบ แล้วก็ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องพ่อแม่ประมาณนี้เลยค่ะ มีแค่สองห้องเองเหรอ ไม่มีแค่สองชั้น พูดผิดพูดผิด ก็จบแล้วนะคะ กับบ้านหลังนี้ บ้านลอยฟ้า นะคะ นี่นะคะ เป็นบ้านไข่อีสเตอร์ค่ะ โอ้ยไข่ รอบบ้านนะคะ ก็จะมีไข่แบบนี้เลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เข้ามาถึงชั้นหนึ่งไม่มีอะไรเลยค่ะ เราต้องขึ้นลิฟต์อย่างเดียวค่ะ ชั้นที่สองนะคะ ก็จะแบบไข่ ไข่เต็มไปหมดเลย <laughs> สำหรับคนข้างไข่เลยค่ะ ประมาณนี้ <laughs> <laughs> ชั้นที่สองก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ต่อไปเราไปชั้นที่สามดีกว่าค่ะ ชั้นที่สาม เสียใจด้วยนะคะ ชั้นที่สามไม่มีไข่ค่ะ เราหาไข่อีสเตอร์ไม่เคยไม่เจอค่ะ ก็จะมีห้อง ห้องนอนค่ะ สองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำ ประมาณนี้ค่ะ อุ๊ย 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 โอเค โอเค ไม่มีอะไร ต่อไป ชั้นที่สาม อ้าว ชั้นที่สามแล้วนี่นะ ต่อไปชั้นที่สี่ค่ะ นี่นะคะ ก็คือชั้นที่สี่ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนผู้ชายนะคะ แล้วก็มีไข่อยู่ตรงกลางเลยค่ะ นี่ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนแบบผู้หญิง ผู้หญิงน่ารักแล้วนี่นะคะ ก็คือกระต่ายของเรานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะ กับบ้านไข่อีสเตอร์ค่ะ
กูว่าแล้วมันแกงกันแกงนี่นี่เอาเอามาแกงผู้ชมก็ได้
<laughs> ไม่ต้องแกล้งหรอกพี่ปุยรู้สูตร โอเคค่ะแล้วเราก็ถึง
เฮ้ยดูขึ้นไปอยู่ข้างบน ดูขึ้นไปอยู่ข้างบน
<laughs> จะขึ้นไป
มันมีที่สูบลม
เออ น้องโปรดอย่าพึ่งสิใจเย็นๆ แล้วนี่นะคะ ก็คือบ้านหลังที่หกค่ะ พลาดไม่ได้เลยบ้านหลังเนี้ย เป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจสำหรับพี่มากเลยเข้ามาฟุบอ้าว ใครสูบลมเอ่ย
หนู
ไม่สูบเร็วเท่าไหร่ ก็จะเป็นออกแนวบ้านลมนะคะ บ้านนี้ นี่มีห้องนอนนะคะ แล้วก็สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้ค่ะฟึบ
อุ้ยอุ้ยก็ไม่ธรรมดานะ
ก็ใช่ไงไม่ธรรมดา บอกแล้ว แต่เราจะมารีวิวแบบบ้านแบบจุดเด่นแปลกๆอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ยห้องครัว แต่บ้านมันดูใหญ่ บ้านมันดูใหญ่มากเลย
เออ เห็นไหม ขึ้นตรงนี้เลย ฟึบ อ่ะ จบแล้วเหรอ จบแล้วชั่วโมง แล้วเราสามารถเล่นสไลเดอร์ได้ <laughs> ดูท่าเราดิ
อุ้ย
ชั่วโมง
มีปีนบันไดอีกมีปีนบันไดอีกข้างบนมีอะไรข้างบน
ชั่วโมง ชั่วโมงว่าสไลเดอร์เหรอ พี่ พี่นอนอยู่ตรง
เฮ้ยข้างบนเป็นปราสาทอ้าว
นี่ไง
ปรา
หนูก็เป็นปราสาท
อ้าว
ปราสาทอะไร
อุ้ย
หนูว่าเป็นปราสาทนะ
ข้างในมีปลากลัวด้วยอ่ะ
ปลากลัวเหรอ เฮ้ย ไม่รู้เลย
เห็นเหรอ
ไหน โอ้
ขึ้นไปข้างบน
หุย เฮ้ย บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
บ้านอะไรอ่ะ
แล้วเล่นไง
บ้านสูบลมกระโดดสี่โมง กระโดด เออ กระโดด
แล้วเจะนี้จะกระโดดยังไงอ่ะ
น้องโปรดชอบเล่นปลากลัว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค เห็นไหม เฮ้ย
มันรู้ตัวเหรอ
<laughs> แล้วจะกระโดดได้ไงล่ะ เอาจริงดิ มันกระโดดไม่ได้ นี่คืออะไร วิ่งซิกแซกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อมันกดมันกดหมุนอันได้
อ๋อ
นี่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 เห็นปะ
เออ เห็น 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 คือต้องแบบ
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้อ
ลงมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวฉันไปกดเองเฮ้ยข้างบนมีกล่องของขวัญด้วย กดสีเขียวปึ๊บ
ลงมาของตัวเอง
ยังไม่ได้
ได้
ยังไม่ได้ ต้องกดสีเขียวไม่ใช่เหรอ สีหรือกดสีอะไรก็ได้
กดกดไม่ติด
พอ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 
ได้แล้วนี่ไงก็ขึ้นไป
ได้แล้ว เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ยมีของขวัญข้างบน อ่า ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะ แท่ง
ได้อะไรอ่ะ
ได้แบบนี้ไงที่เรามาถือกันเนี่ย
อืม
น้องโปรดอยากเล่น จุมง จุมงทำอะไรน้อง
หนึ่งต้องปักหัว
โอ้ยฉันตก นี่ฉันได้นี่มา อ่ะ
อ่านี่ได้ละ
ฉันให้พวกเธอ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นแบบ คอลเลกชันอะ ไว้เก็บอะเก็บสะสมอะไม่ได้
ถือไม่ได้
มันเป็นของฉัน เห็นไหม ฉันถือได้ เห็นไหม มันเป็นของฉัน
อุ้ยแต่ปลดได้คนละอันนะ
มันเป็นของฉัน
มาได้นี่
เออให้แบบมันจะได้ไม่ซ้ำคอลเลกชันไง ของของเราอย่างเงี้ย เฮ้ย ไปกดมั่วทำไมอะโปรด เดี๋ยว
อุ้ยของหนูได้เป็น
เป็นอะไร
ที่บอกว่าปั๊มน้ำมันนะ
เอามาโชว์สิ ของเธอเป็นอะไรเอ่ย
ปั๊มน้ำมันได้เป็นปั๊มน้ำมัน
ลงมาสิ ลงมาโชว์สิ
แป๊บนึงนะกำลังอ่านอยู่เออปีโตจริงๆด้วยปีโตเลียมแน่เลยเออนี่ดูสิปั๊มน้ำมัน
ไหนล่ะ หยิบโชว์เลย หยิบโชว์ อ้าว หยิบไม่ได้ ต้องหยิบของใครของมัน
ของโปรดเป็นสนามบอล
มามามาโชว์กล้องแล้ว มาโชว์แล้ว
น่ารักอ่ะ
อยู่นิ่งสิดึงนิ่ง
เล่นนะ
ปอดทางนี้ ทางนี้
อ๋อแปลว่าบ้านแต่ละบ้านอาจจะมีปลากลัวอย่างเงี้ยใช่ปะ
ไม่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 
นานๆที
เออ มันเป็นแล้วแต่บ้าน เพราะบ้านนี้มันแปลกตั้งแต่เราเข้าแล้วไงเฮ้ย
แล้วเราถือ
ไปไหนกันหมดล่ะ
แล้วเราถือออกมาได้ด้วย
ใช่มันเป็นคอลเลกชันของเรา
อุ้ย สไลเดอร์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 ถือ
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ กับ
อ้าวทำไมสไลเดอร์ไม่เห็นเล่นได้เลย
E กับ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้พี่ทำเกี่ยวกับบ้านแบบแปลกๆอะค่ะ บ้านที่มีจุดเด่นแบบเอกลักษณ์เป็นของตัวเองประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ กับ อี พี หน้าสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย